ครับ Singha Action ของเราก็มาพร้อมกับกิจกรรมที่เป็นสาระดีๆนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับแล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับการไปช่วยครั้งนี้นะครับไปกับกลุ่มสิงห์อาสาอันนี้แน่นอนนะครับแต่ว่ามีนักร้องสาวสวยเซ็กซี่ไปร่วมด้วยนะครับจะเป็นใครนะครับแล้วก็จะไปที่ไหนต้องไปชมเลยครับ
คุณผู้ชมครับ ในช่วงนี้เรามาเริ่มกับการก่อติดช่วยเหลือการฟื้นฟูหลังน้ำท่วมของกลุ่มสิงห์อาสากันครับ ซึ่งวันนี้มีศิลปินสาวสวยเสียงดีอย่างทาทายัง พร้อมกับเพื่อนๆ ร่วมขบวนกับสิงห์อาสาในครั้งนี้ ซึ่งในวันนี้กลุ่มสิงห์อาสาได้นำความช่วยเหลือเข้าไปถึงในพื้นที่หมู่บ้านเศรษฐกิจ ย่านบางแค ถึงแม้ปริมาณน้ำท่วมในเมืองกรุงจะลดลงไปหลายพื้นที่ แต่สำหรับพื้นที่แห่งนี้ปริมาณน้ำยังคงท่วมขัง ส่งผลกระทบให้แก่ชาวบ้านนับหมื่นคน และยังคงต้องการความช่วยเหลือ หลังจากทีมสิงห์อาสาไปถึงพื้นที่แล้ว ได้เตรียมอาหารปรุงสำเร็จ น้ำดื่มสิงห์ของใช้ที่จำเป็น รวมถึงอาหารแมวและอาหารสุนัข ไปมอบให้กับผู้ประสบภัย สร้างความปลื้มอกปลื้มใจให้กับพี่น้องย่านบางแคเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ